สบายีพี่น้องยามือแรงพี่น้องจา้าทีพ่พากันไปหาบเอาลูกสาวพี้เพิเ่์ลเทนพ่อกับแม่แหลนมาใส่เลยแหละพี่น้อง <c oughs> <c oughs> ปลาปลาปลาทำกันเลยพี่น้อง <c oughs> มาอยู่เพื่อนจะคล้องใครเนีเ <c oughs> ขียนหอดเพื่อน <c oughs> ทั้งหนาเพื่อนวางนี่สีจะให้กระน,นาเ <c oughs> ห็ดใหม่เลยพี่น้อง น้องเขาเห็ดผักสูงโพดมันสูงโพดนะพี่น้องผักี่เห็ดใหม่ละ จะดีไฮนะพี่น้องจักูนไ้จู เมือวันศุกร์ดโอนวันศุกร์งานเรียนแ่้ะพี่น้องยวพันเลิกอันนี้คือสิเลิกแต่ว้่พุ่นแหะแต่ว่าพอเมย์พันมาหับสองคนมีผูเยนเพิ่มก็ผู้เยนเพิ่มนะพี่น้องงามเ่ไปปลูกชายเฮือนเนาะ หลายๆเป็นเือนเพื่อนจะมีบ้างก็น่าผักต้นดอกไม้ดอกเกลียดนะพี่น้องดอกสีขาวๆสีบววสนใจต้นไม้ห้องเยี่ยนน้องลูกละบ้านเรามีแต่ต้นไม้งามๆเขาอมมาปลูก ชองคนนี่คือสิบริเยียนพิเศษนังบริเลิศพี่น้องนั่งอยู่ในห้องอยู่ใหายไม่เฮียนทางผีแล้วสงสัยเพิ่นน้างเปฟนเล็กน้อยเลยวตุกพี่น้องโอ้ยกะหน่าเอ้ยเจ็บบดอัน ค้านะเขาไปนังนะ่งนั่งทาลูกสาวยังเฮียนอยู่นะ้ำมันออกมาใช่ไหมผูเคียนแล้วเราออกมาแล้วมนะันออกมาแล้วพี่น้องแนมเห็นแม่แล้วยิ่มแสงงยู่กะลังเมียนปุ่มนิดหน่อยนะ หยิ่มเลยพี่น้อตอนนี้ตะอ้นก็มามบพี่น้องเตรียมับลูกแล้วอยากไหมล่ะ <c oughs> กําลังครอบคู่อยู่พี่น้องลาสาวคู่อยู่

สบายดีป้าลุงอีกนะดังๆดีใจบเห็นแม่มาหับลุงดีใจบเห็นแม่มาหับมือนี่ดีใจดีพี่อดอยู่วมามาเดพี่น้องเดิน้องลุงลูกใหญ่ยังกินยังปอแม่ซื้อให้จะกินขนมยังลุง nhanh kia bỏ được. khoai tây ở ngoài. thả mèn anh minh mát, bái lùp bái lượn.ôm yếm đấy. được, ăn sải. nhìn sải lùp. ăn như ik ง่ายตัวเอกะเลมมาพี่ละเอาได้ก็เล่มมาหนึ่งกับซาลายต้องเอาสองอย่างได้พี่นอ้องมาแต่ละเถอะสองอย่างกานาซเลิกเขาชื่อเลขยกได้กานาพี่นอ้องชื่อตัวไดโดแมนบอก ใจขนาดอันนี้อ็นั่นแหะพี่น้องมันเป็นผักจากสูงพดก็เลยใน,นี่ะก็นาเห็ดนีมันตำ่ำผักวางเห็ดแบบเนินแบบเนินมันสันนะพี่น้องมันสันมันเลยคือคือสูง เวลาหลดขึ้นไปแล้วมันต่ำตึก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 มันนอนมายากสูงโกดเบาภาพว่เห็นต่ำต่ลงว่เห็นแบบเนินเนินติดตีอ่ะนะเนินยาวๆเลยนะพน่นองพื้นนะโย่เจ้าบุอยู่ก็เป็นแางนี้แล้วเฮ้ยพื้น่น้อง ฟ้าเลยจ้ะฟ้าไปเหตุเทือนสานุกก็เลยได้แนวนี้น้องเขาก็เหตุบ่ค่อยเป็นนะโอกนันนะตัวนี้ยังไข่แน่ได้เนินตัวนี้ใข่นน่ทางปุ่นนืที่มันสูงโพดนะสูงลิ้วแถวๆนี้นะหวังเจ้ายืนนะเงาไปคสูงโพดโนราคับหลดขึ้นมานะ้วมันตำตึกตึกตึกเลยนะสูงไป เขาเอาสไลด์ออกอีกทางเนี่ยค่ะิพอดีเวลาหลุดแลนึ้นนะ บักม่วงก็แตกยอดแล้วพี่น้องไปอัน5มื้อ6มื้อที่6พอดีมามะเขือก็งามเลยออกดอกเลยด้เ็นดอกมันละสีม่วงเด้ออกดอกละเขียวงามแล้วคิใงัวมาใส่เติมพี่น้องอันนี้ก็ งัวกับเที่ยวจะกัดปงใหม่อีกี่ปงมารอบนี้เสรีระว่างประตูที่ชุดย่งมันเขามากัดอีกบัวกินเบิดนี่ก็เสียดินถมใส่ซะมันต่ำแถวนี้พี่น้องดินอยู่นี่แหละมาผมก็มักงอยู่ในนี้ออกโอ้ยวางหันเลยมันแป็งแล้งบ้านเนี่ย ปะลุลเล่กที่ยังอ๋อก็เคลียร์ลงเด้มองเนี่มันโปเตมเลยลนตเกรยกงหน้าไปก้อนหนึงบ่ก้กก็ได้ าแต่ตัวนี้แหละมันแข็งเลยนหนาทางนี่เลยนี่ทุบมันสีออกบอกปนะ่ปะนนบ่น่าทุบสกัดมันเนื่นไปสกัดมันเนื่นเนาะยูบบออกมาสกัดซอยๆอกนะมันเห็ด<ๆ>มันเป็นผักสูงนี่ขันต่ำคือน,นี่นี่คือมาวางนี่น,น,นี่พอดีนี่ลดขึ้นสบาย อันมันเป็นผักทุเรีเห็ดในหลดขึ้นต่้ขึ้นมาฮนะนาเจ้าอ่านออกบอกเวลาหลดสกีเข้ามานะนมัน,นมมบกหักปันใดเนะพี่น้อง,งอ,อือก้านพันชิจัดให้เมียพอ่นะแปลงใหม่ะมาะว่าน้องเขาก็บกค่อยเป็นแนะนะมือนั่นก็ไปกะทันหันเนาะกะ้านเนาะเมื่อกะทันหันมันก็คำเนี่ย น่นองเขาก็กเป็น,นได้สำนีกก็โอเคแล้วม่ได้ให้อายเป็นมาแก้ไขเอาเองให้ก็น้าแก้ไขเอาลุงพระเทวันเป็นคอประดุกพี่น้องคอประดุกใส่ลาบเทาคลิปนี้ก็สิคราไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลท์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องกาณาตาอุ่นเด้อจ้าฝากช่องน้องลุงคนน่ารักนะห <c ười> เห็นคอปลาดุกตัวหนึ่งปลาดุกก็ใส่หลับท่าอย่าง,างนัน้นนะเกียร์ขึ้นนะเกียร์ขึ้นเดีกล็ลงเดียย๋ยวทุบมันเออทุบรวด